ไปที่ออกเงินให้ เจ้าเป็นคนบริหาร
เอาสบายดีพี่น้องหมดสุคนเด้อบ้านนาภูเขาควาย ดินแดนหนาว โดดแล้วบ่ได้ไปตลาดมื้อนี้สิหาพี่น้องไป ตลาดสด อยู่รัสเซียสิเป็นแนวใด เบิ่งเฮาสิได้หยังแด่มื้อนี้นะ มื้อนี้ไปนำกันสี่คน ห้ากับตัวเฮา มาที่ซอยเดิม พาขึ้นรถเมล์บ่อนเดิมบ่อนเก่า เบิ่งสิไปเปซีนอยู่รัสเซียสิได้ซ้ำใดมื้อนี้นะ เปซีนเปซีนเออฮะสบายดีไทยไปไสมื้อนี้
ไปตลาด
ไปตลาด
ซื้อกระดูกซื้อหยังแล้ว
เออ
ซื้อซีนซื้อหยังมาเฮ็ดกินครับ
มื้อนี้เอากันไปสี่คนสิไปเปซีนอยู่รัสเซียสิได้ซ้ำใด
โอ้เวียกใหม่
เบิ่งสิหมดงบเท่าใด
เขาประกาศสองเวียก
บ่เฮ็ดเวียกว่าหั่น
แล้วเขาจะให้เบอร์ไว้ได้ของเวียกอยู่ไสแต่ปกติอยู่สถานที่
โอ้ ถ้าเบอร์เขาก็มีให้เนาะ
เออถ้าเราอยากเฮ็ดติดต่อ
ถือว่าคันเฮาจักมาเฮ็ดเวียกอยู่นี่เนาะ
ติดต่อ
ติดต่อหาเด้อ นี่มีเบอร์คันผู้ใดเนาะถ้า ว่างเวียกว่างงานกันนี้ เวียกด่วนถือว่าเฮ็ดมื้อนี้รับมื้อนี้เลยเงิน เอาสบายดีเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาสิไปตลาดสดเพราะว่าโดดแล้วเฮาบ่ได้ไปเนาะทุกคน เบิ่งเฮาสิไปแล้วสิได้หยังแด่มื้อนี้ มานำกัน สี่ห้า คนเพราะว่าเฮาสิซื้อเครื่องหลายมื้อนี้ เบิ่งสินค้าอยู่บ้านเพิ่นสิได้หยังแด่มื้อนี้เนาะเป็นจะเป็นซีนซีนหมูซีนงัว แล้วก็ปลาแล้วก็ไก่เฮาสิไปเอาเบิ่งเฮาสิได้ส่ำใดมื้อนี้เนาะ เอารถก็มาพอดีป๊าบ ไป เปเครื่องมื้อนี้นะ เอาขึ้นด้านหลังเอา เอาเจอกันเด้อพี่น้องทูตลาดเบิ่งเขาสิได้หยังแน่ ประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาที ติดรถเมล์ ครับเซ็กรถเมล์ มากับน้องทรายตา อันนั้นมันโตเป้ไหม มาแต่ลาวใหม่ๆอันนี้นะครับก็มาแต่บ้าน ยังบ่ฮู้หยังเทื่อเพิ่นสิลองไปตลาดใหม่ๆครั้งแรกเพิ่นว่า เป็นแนวใดฟ้าเพิ่นเด้อ กำลังเดินทางทุกคนกำลังไป เอาเจอกันประมาณสี่สิบถึงห้าสิบนาที เออจะเป็นจังไหนเนาะอันนี้บรรยากาศอยู่ในรถเมล์ เอาตอนนี้ก็ฮอดสถานที่แล้ว เออ เบรกแหงแท้ เอาตลาดเก่าตลาดเดิม ใจกลางเมือง ไปเจอกันทุกคนเบิ่งงานสิเป็นจังไหนอยู่ในตลาดเนาะ นั่นเนาะตลาดเนาะทุกคนเนาะบ่อนตึกตัวนั้น เบิ่งมาเข้าไปสิเป็นแนวใด อันนี้ก็เป็นคิวรถเมล์ถือว่ากว้างขวาง สี่คนเอาเป็นมือกล้อง ไอ้น้องเป็นผู้เป้ หมู่คู่เป้ ผู้จ่ายตลาดแล้วแม่นอันธงเขียวมื้อนี้นะ อันนี้แล้วแม่นอ่ะก็มาแต่ลาวได้สองอาทิตย์ ยังบ่ฮู้หยังคนอยากมาเห็นตลาดแด่คนว่า ยังบ่ฮู้หยังเทื่อมาใหม่ เอาฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเด้อเอาเอา
ตามเลยเด้อฟังตามเลยเด้อ
เป็นจังไหนมาอยู่พี่
อะ
ความรู้สึกจังไหน
โอ้คักหลายคักหลาย
หนาวบ่
ธรรมดาธรรมดา
ธรรมดาเนาะโอ้เอา
แปดองศาธรรมดาวันนี้บ่ธรรมดา
เออเอาเพิ่นมาแต่ ลาวอยู่แข่งแข่งหยังเกาะเจ้าอยู่
บริคำไซบริคำไซ
แข่งบริคำไซเด้อไอ้บ้าวบริคำไซ ประเทศลาวภาคกลางของเรา เอาเอาไปไปเข้าไปเบิ่งเจอกันในตลาดงาคักบ่มื้อนี้
ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
ล้มสาวอะหั่น
คุณต้องสาวได้ไหมต้องสาวได้ไหม
บอกเพิ่นปั่นให้แด่
ปัดดูทุกคนแน่เนาะ
อืม เอาทุกคนช่วงนี้ก็แม่นถือว่าปั่นรัสเซียก็ได้ ซ้ำกับได้อันชีวิตใหม่เนาะทุกคนอากาศก็เริ่มสิหมดหนาวแล้ว
Свежая,
อากาศกำลังสิหมดนะ
лавровый, свежий лавровый.
มันก็แม่นอันนั้น
Свежий лавровый.
เอาเอาสิฮอดตลาดแล้วเนาะทุกคน ป้านกหลายขนาด เอาเจอกันใน ในเด้อทุกคนเจอกันอยู่ในตลาดเอาฝากเด้อทุกคนเด้อ บ๊ายบายสาวก็ได้ เอาเฮ็ดหยัง สุกวะลองวะ
บาทละห้าสิบ แม่งบูด้านะครับห้าสิบ
เอาเขาก็ตามพูดว่าวัยรุ่นเนาะ
ควรใจ
ยังบ่มีให้มีลูกมีเมียเด้อยังโสดเบิดนี่นะ
บัตรนี่วะบัตติกเนี่ยมันสองร้อยเอ้ยเนี่ยสองบาทละบาทร้อยแล้วเนี่ย
งับวะสิงับวะ
ฮะ
งับบ่หันสิลองวะ
มาซื้อกระเป๋าให้ เบิ่งมันมีเหรียญ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวตา
เอาเบิ่งสิลองแหงมาแต่ลาวสิลองแหงใหม่ๆเอาเอาเบิ่งเบิ่งเพิ่นอยากลองแหง เอาสบายดีปีเวียด ดูเชียร์ลาว
ตัวนก
ใช่ตัวนกอ่ะโอ้ตัวนกก็งามเลย
ให้มันบิน
ให้มันบินมาเถอะเอา ฟ้าตีเด้อผ้าเดี๋ยวได้ถ่ายนกก่อน เอาสิลองมันสิงามบ่เพิ่นว่าเห็นเห็นแต่เพิ่นเอ็ดเนาะ เบิ่งเข้ามาสิเป็นจังได เฮ้ย โย่ อ๋อ เอา กามบริคำไซ
ที่ได้บ่
ฮึบ โอ้ โอ้ อะไรเนี่ยเนาะ โอ้เท่าไหร่
มัดบ่ค่อยๆ
สองร้อย สองร้อยห้าสิบห้า
เฮาเท่าใดก็เฮา
มึงเท่าไหร่สี่ร้อยปลายหุ่นสี่ร้อยแปดสิบปลายหุ่น แหงไม่มาแต่ลาวเอาแหงบริคำไซ อันนี้ก็เป็นตลาดสดเนาะทุกคนเนาะแต่หากคนรัสเซียแท้ๆส่วนหลายก็จะบ่มาคนเพิ่นก็บ่มาเข้ามาซื้อส่วนหลายก็จะมีคนแต่ ต่างประเทศที่มาอาศัย จะเป็นคน อยู่อันติดชายแดนนำรัสเซียเนี่ยทุกคน เพราะว่าส่วนหลายคนรัสเซียแท้ๆก็บ่ได้มาเด้อป้าบินนะ เอ้า ดึงผิดอัน ป้าเข้ามาในคน เอาตลาดเนาะ บรรยากาศในตลาดสด คนก็เป็นวนๆส่วนหลายคนรัสเซียแท้กับบ่มีเนาะทุกคนเนาะ จะมีแต่คนต่างประเทศที่มาอาศัยอยู่ในรัสเซียคนก็จะ ซื้อมาขาย กันอยู่นี่เนาะอาหารหลายๆทาง เพราะว่า หลายๆคนมาเนาะส่วนหลายก็กินอ่ะกิน อาหารก็ต่างกันเอาเบิ่งทุกคน อาหารบ่แพงเด้ทุกคนในรัสเซียนะ ห้าสิบห้าสิบรูเบิลหนึ่งไหมกิโลหนึ่ง หนึ่งกิโลเป็นเนื้อแบบติดมันเฮาไปเอ็ดทอดเฮ็ด น้ำมันเทียบหมูเฮ็ดอัน
มันหมูที่ไหน
เฟอร์เมียก็เขา
ฮะ เอ่อ
หมูกรอบหมูหยังนะเขาดีแม่นนะทุกคนโลหนึ่งห้าสิบโลหนึ่งมุ่ง สิบสองสิบสามพันบ้านเฮาทุกคนเลยเพราะว่าร้อยหนึ่งจะถึกเงินลาวเขาอยู่ประมาณ
คือกันเลยไป
สองห้าพันพี่น้อง ร้อยร้อยรูเบิลถึกอยู่ประมาณสองห้าพัน
триста десять.
แต่ว่าช่วงนี้เงินลาวมันเฟ้อหลายช่วงนี้เนาะ
อืม อืม อันนี้ก็เป็นขาประจำ ที่เรามาเอา
Нарубить?
บิสนานะนะ
А, посмотрим. Триста пятьдесят.
เมื่อนี้ก็มีแต่สามร้อยทุกคน
Еще можно?
อีโชอีโชนะโอ้เอาเบิดเลย
เอาตัวนี้พอป่ะ
пятьсот семьдесят.
Да, да, хорошо.
อืมเมื่อนั้นห้าร้อยทุกคนเมื่อทันทึกอยู่ประมาณ
Да, да, да.
ทึกอยู่ประมาณอ่า
Маленький, маленький. Да, да.
แสนสองห้าพันทุกคนเงินแสนหนึ่งกับสองห้าพัน เฮ้ยบรรยากาศ คนบ้านเพิ่นก็ อารมณ์ดีได้ทุกคนเลย ง่ายๆ เอา มื้อนี้เขาสิเปยังไงล่ะมื้อนี้นะเป
Вот это вот триста. девяносто.
บ่วะนี่ เอาเบิ่งหาซื้อซื้อขาหมู ขาหมูเนาะหมดนี้เท่าไหร่ฮันเถิกขาหมูนี่
สี่ร้อย
ฮะ
สี่ร้อย
หมดนี้สี่ร้อยทุกคนเก้าสิบพัน ขาหมูหมดนี้เก้าสิบพันถึงจากโล
สี่โลห้าโล
สี่โลเออไล่คนไล่ห้าโลเลย หมดแต่เก้าสิบพันทุกคนหมดนี้เก้าสิบพัน เนื้อหมูแบบสดๆได้ได้ทุกคนเลย
เจ้าของเนี่ยมึงอยู่บน
นี่ แบบมันจะบ่มีแมงวันบ่มีมด คือบ้านเพิ่นน่ะเนาะมันจะบ่มีหยังมาตอมเลยทุกคนเลยเป็นเนื้อสดๆเลยใหม่ๆ
มื้อนี้คือเขาเครื่องเข้า
ร้านนั้นก็บ่มีร้านนี้ก็บ่มี
เนื้อหมูนี่ เป็นเนื้อหมูสินค้าอยู่รัสเซียบ่แพงทุกคน
เจ้าของแนมเบิ่งอยู่คันร้านนั้นมีอะสิไปซื้อร้าน
เนื้อหมูนี่โลนึง ถึกเงินลาวเฮาแต่ห้าสิบพันทุกคนห้าสิบห้าหกสิบพัน บรรยากาศอยู่ในนะ
แม่ค้าก็งาม
пятьсот семьдесят.
เด้อ
สี่ร้อยเจสามร้อยแปด
เอาเอาใส่ถุงเลย บรรยากาศอยู่ในนะ
แม่ค้าก็งาม
เพิ่นอันนั้นเอาให้ละลาได้ทุกคน มันเป็นแบบอันหนังหมูทุกคนหนังหมูเฮาถ้าเพิ่นบ้านเพิ่นบ่กิน
Маленько, по сто рублей возьми.
Спасибо вам большое ได้ได้ได้ เอาเป้เจ้าน่ะ ลองแหงไหมเด้อ ละลาหั่นน่ะบ่ได้เสียเงิน เป็นหนังหมูเนาะประมาณ เจ็ดแปด โลพุ่นแหละเพิ่นให้ละลา เนี่ยอันนั้นเพิ่นก็ให้ละลาเอามา
เอา น้ำโอไทยเหรอ
อันนั้นเพิ่นก็ให้ละลาอีกหนังหมู เพราะว่าบ้านเพิ่นบ่ฮู้เนาะเพิ่นบ่กิน
По пятьдесят рублей нож.
เอาแล้วแม่เอาแล้วแม่ตา
มันหลายแล้ว
По пятьдесят рублей. Возьми. На.
เอาให้โอไทยเอา
ห้าสิบ
На семьдесят рублей вот это.
ได้ได้
Забирай.
เจ้าสิเอาอะ
ได้ได้นะได้
ให้โอไทยเอาก็ได้
บ่
А, все, все там у нас.
บ่ฮอดสามพันทุกคนหมด
Плюс семьдесят, ага.
เออ เอาเปลี่ยนกันเป๊ะ บ่แพงทุกคนถ้าเป็นเนื้อหมูเนื้อเนี่ยเนี่ยบ่แพงทุกคนเลย เอามื้อนี้เขาก็สิเป็นผู้อัดคลิป
สิแต่เออเออ
Давай еще.
ลานั้นหลังจึงไร
เออ ผู้หนึ่งไล่แล้วก็จะค่อยคืนให้กัน
เออจึงคืนน่ะ
แล้วจึงคืนให้กัน
ปาจีบะ
เอาอ๋อได้สามคน
ปาจีบะ
<laughs> ดา อีโซเปเยค่ะ ดาดา ไปเขาก็ย่างต่อ อันย่างต่อเนาะทุกคน สามสี่คนได้ เออไป ไปหาค่าย่างไปห้านขาประจำเนาะเพิ่นจะขายผักเราจะไปซื้อผักเราซื้อซีนซื้อกระดูกแล้วเราก็สิเอาผัก
Пожалуйста,
เอามาแล้วคันหาขาประจำ Привет. โอ้ผักเพิ่นงามหลายฮ้านนี่นะมาเมื่อใดต้องได้ซื้ออยู่นี่เบิ่งหอมบัวงามๆนะหอมบัวหอมบัวผักกาด Здравствуйте. <laughs> เจอตลอดมาตลอด ซื้อหอมบัวซื้อหอม
มันเท่าไหร่
ได้เลย
ลองถามมันเอาร้อยหนึ่งก็ได้พอมันเอาร้อย
ก็จะมีหลายแนวเนาะโอ้ส่วนใหญ่จะเป็นมัน มันดองมะเขือก็มีนะดองมะเขือมันก็หลายคนมาซื้อเนาะทุกคนใบหอมผักซีเบื้องต้นผักสลัดต้นน้อยๆนะผักสลัดปลูกใส่น้ำเลยเนาะเพิ่นใจดีขนาดหานี่นะซื้อเทื่อใดแถมให้หลายๆไปปาชีบาไปช่วยบ้าง
เอาตัวน้อยก็ได้นี่แค่ที่ค่ะก็ได้ได้ก็ได้
ซื้อเนื้อหมูทุกคน
ฮะ อะไรอยู่พุ่น ต้องเอาน้ำมัน
เนื้อหมู
อะไร
เป็นเนื้อหมูทุกคน กิโลละสองร้อยป่ายทุกคนค่าเงินเงินกีบบานเฮาห้าสิบห้าสิบห้าพันจากเงินกีบบานเฮาห้าสิบห้าเต็กเต็กสินค้า
ใช่ละเอาไปใส่ละสองคน ทงตัวว่างอยู่ป่ะหรือบ่ว่างละ
รวมมาถึงอยู่เจ็ดร้อยสามถุงเจ็ดร้อยเซเกอร์
Спасибо.
ไปไปปาซิบะโตเช
แล้วไป
ซื้อเนื้อหมูแล้วก็ได้เอ็น เอ็นงัว
ฮะ
เอ็นงัวทุกคน
เอ็นก็แบบนี้เนี่ยแหละ
สองโล
ยังไปได้อยู่น้ำโตคือเจ้าของของเจ้าของซื้อไก่
สี่ร้อย สี่ร้อย
สี่ร้อยห้า
อัน
อืมสี่ร้อยบ่แพงคัก
ของโต
เอาเขามาเอาไก่เนาะทุกคนเนาะได้จักตัวได้จักตัวครับไก่นะ
ห้าตัวห้าตัว
ห้าตัว <laughs> ห้าตัวไก่ทุกคนใส่ว่าอะไรไก่ตัวตัวละร้อยป่ายรูเบิลทุกคนเลยร้อยร้อยสี่สิบ
ตัวละร้อยไป ร้อยร้อยสามสิบ
สามสิบสี่สิบถ้าเป็นเงินกีบเราก็อยู่ประมาณอ่าสี่สิบห้าพันเนาะหาห้าสิบพันเนาะตัวหนึ่งเนาะไก่สี่ห้าสิบพัน
เห็นคนเป็นละ
ถ้าเป็นเงินบาทก็สิอยู่ทึกอยู่ประมาณไก่ตัวหนึ่งแปดสิบบาททุกคนเลยนี่ก็เป็นตลาดขายไก่ขายปลามาเอาไก่เนาะคนเนาะได้ไก่ห้าตัวตัวหนึ่งก็สิประมาณสี่สิบห้าหาห้าสิบพันทุกคนบ่แพงเด้อไก่นะลกคนลกอย่างละเอียดมีแต่ต้มเลยเมื่อนะอืม
พวกกินเด้อสี่สิบเก้ารูปก็คือแซ่บ
ที่เกาหลุม
ของเจ้ามีเกรดได้เหรอ
อืมร้อยป่ายเลยเนี่ย
แรกแรกนะ
ปอ <laughs> หิววะหิวแห้งเครื่องจนเรียนซะได้
ฝากกดไลค์กดแชร์กดไลค์
ไก่เปเข้าอุทัยเกเข้าสิบถุงฟ้าอุทัย
เออสิบลง
คันผู้ใดอยากเห็นคอมเมนต์อยากเห็นอ่าคอนเทนต์หยังก็อ่าคอมเมนต์เอ่อ
เข้า
คอมเมนต์มา
คอมเมนต์มากดไลค์กดแชร์เด้อ
คอมเมนต์มาเออ
เอาทางเขาสิให้มีคอนเทนต์เฮ็ดให้เบิ่งจักหน่อยนะ
เออเอาบายบายทุกคนเด้อโชคดีมีไซฝากคลิปบ้านบ้านนาภูเขาควายเด้อบายบายชัวร์